ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องปราจีนบุรีสเตชั่นนะครับ วันนี้มามารับขบวน สามเจ็ดหนึ่งนะครับ ไอ้สองสองสองเจ็ดหนึ่งครับ กรุงเทพปกรุงเทพกบินทร์บุรีนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องปราจีนบุรีสเตชั่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ช่องปราจีนบุรีสเตชั่นนะครับฝากฝากกดด้วยนะครับ วันนี้จะได้หัวรถจักรอะไรมานะครับ มารอตรงที่ส่งห่วงเลยนะครับ ส่งห่วงรับห่วงนะครับห่วงตราทางสะดวก ดูนะครับว่าจะได้หัวรถจักรอะไรมา
ผู้โดยสารโปรดทราบค่ะ ผู้โดยสารเดินข้ามทางไปมาระหว่างชานชาลาทางที่หนึ่งหรือยืนชิดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งมากเกินไปโปรดระวังอันตรายจากรถด้วยค่ะ
ยัง ยังไม่เคยเจอลมรถไฟ
เดินข้ามทางไปมาระหว่างชานชาลาทางที่หนึ่งหรือยืนชิดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งมากเกินไป
เด็กพวกนี้ ยังยังยังไม่เคยเจอลมรถไฟ
โปรดระวังอันตรายจากรถด้วยค่ะ สักครู่ ขบวนธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดเจ็ดเดินทางรับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานี
ครับ วันนี้พบกับช่องปราจีนบุรีสเตชั่นนะครับ
ทำขบวนเข้าจอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งค่ะ ผู้โดยสารเดินข้ามทางไปมาระหว่างชานชาลาทางที่หนึ่งหรือยืนชิดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งมากเกินไป
เป็นเป็นจี อี หรืออะตอมนะครับ
โปรดระวังอันตรายจากรถด้วยค่ะ
หรือจะเป็นอาร์ เอช เอ็น นะครับ แต่ว่าไฟมันคุ้นๆกันอะ
ผู้โดยสารเดินข้ามทางไปมาระหว่างชานชาลาทางที่หนึ่งหรือยืนชิดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งมากเกินไปโปรดระวังอันตรายจากรถด้วยค่ะ
โอ้โหมาฟันครับผม อะตอมนะครับ หืม ปู ปู จี อี เป็นปู จี อี นะครับ <laughs> ปู จี อี ครับ หมายเลขสี่ศูนย์หนึ่งหกนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งหกนะครับ โดดพ้นได้มาวะ นี่นะครับ
ขอทราบค่ะ
กรุงเทพกบินทร์บุรีนะครับ
ไปไป
สองเจ็ดหนึ่งนะครับ
ที่ได้ไปไป ผู้โดยสารโปรด
นี่ครับ ปู จี อี เค นะครับ โห parking brake นี่ โอ้โห น้ำฝนเต็มเลย น้ำฝนเต็มเลย ครับ จี เอ นะครับเรียกว่าปู G จี เค นะครับ อืม คุณปูครับคุณปู แรงเครื่องกระดุมเลยนะครับ ไปแล้วครับ กรุงเทพกบินทร์บุรีนะครับ <coughs> ไปถึงกบินทร์บุรีน่าจะประมาณ เกือบเกือบทุ่มนะครับ ขบวนนี้นะครับ ออกไปแล้วครับ เป็น รถไฟ เที่ยว รองสุดท้าย เดี๋ยวยังมีอีกเที่ยวนะคือเที่ยวของปราจีนบุรีนะครับ เป็นเที่ยวมิดไนท์เลยครับ เที่ยวปราจีนบุรี ของกบินทร์บุรีเที่ยวนี้น่าจะออกประมาณเจ็ดโมงครึ่ง พรุ่งนี้เช้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวของปราจีนบุรีมาถึงประมาณสองทุ่มครึ่ง ที่นี่ ก็ออกประมาณตีห้านะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับช่องปราจีนบุรีสเตชั่นนะครับ ฝากด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้มาสองคลิปนะครับ ไปแล้ว กับบรรยากาศท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ